เจอหัวไหมครับนั่นนะที่วางอยู่ เป็นกะโหลกนะ นั่นนะเจอกะโหลกไหมชัดเจนเลย เหมือนว่ามันทำพิธีเพิ่งเสร็จนะ ผมว่าผมต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกลุงสามโดยเร็ว เพราะลุงสามเนี่ยต้องการที่จะจัดการพวกมันเนี่ยทันทีนะ
ลาก่อนน้องชาย
เนี่ยมันฝังลงไปละ มันฝังลงไปแล้วนะ ถอยก่อน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กโอเคนะทุกคน ก็วันนี้นะครับอาจารย์สามเนี่ยได้มี หน้าที่ผมเนี่ยทำหนึ่งอย่างนะก็มาซุ่มดูเสือเมฆนะครับที่มันเนี่ยอยู่ ตรงที่แห่งนี้นะก็เหมือนว่ามันเนี่ยจะมากบดานอยู่ที่นี่นะผมเนี่ยก็ต้องไปแบบระมัดระวังนะทุกคนแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องชายมันได้ตายแล้วซึ่งคนที่ทำร้ายผมนั่นแหละเสือไฟนะที่วันนั้นจับผมเนี่ยกดน้ำนะทุกคนแต่ดีนะครับที่เพื่อนวัดเนี่ยมาช่วยผมได้ทันไม่งั้นเนี่ยผมคงตายนะ ก็ลุงสามเนี่ยได้จับจัดการมันเรียบร้อยแล้วก็ จับมันเนี่ยกด ตัดหัวไปเลยนะทุกคนก็ ถือว่าก็ จัดการไปได้แล้วคนหนึ่งเดี๋ยวเหลือแต่เสือเมฆนะที่วิชามันเนี่ยเก่งกล้ามากลุงสามเลยมอบหน้าที่ผมเนี่ย มาซุ่มดูมันโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางไปดูมันกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจผมเนี่ย ตอนนี้เหมือนว่าผมเนี่ย จะเดินมาที่กบดานของมันละ แต่กลุ่มโจรมันเนี่ยอยู่ที่วัดเนี่ยเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าตัวบงการเนี่ยอาจจะเป็นพวกเสือเมฆเสือไฟก็ได้ แต่ตอนนี้เสือไฟเนี่ยได้ตายไปแล้วแล้วก็โดนตัดหัว แต่หัวเนี่ยผมไม่รู้นะว่าอยู่ไหนเหมือนกัน ทุกคนเราต้องเบาๆนะ เหมือนจะถึงแล้ว นู่นไง เฮ้ยเฮ้ย มีคนอยู่นะทุกคน มีคนอยู่ เจอไหม ไอเสือเมฆนี่หว่านั่นน่ะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรอยู่นะ มันหนีมากบดานอยู่ที่นี่นี่เอง ก็ผมจะมาดูเฉยนะว่ามันอยู่ที่นี่หรือเปล่า ลุงสามเนี่ยมอบหน้าที่เนี่ยให้ผมนะ จะแอบดูมันอย่างเดียวพอ
ในที่สุด ข้าก็เจอหัวของน้องชาย
เฮ้ยมันพูดถึงหัวน้องชายมัน
น้องชายข้า
น้องชายมันอาจจะไปไม่สู่สุคติก็ได้นะ
น้องชายข้า
มันพำเพอถึงน้องชายมันใหญ่เลยทุกคน
ข้าสงสารเจ้าเหลือเกิน ข้าจะล้างแค้นให้เจ้า ใครที่บังอาจตัดหัว น้องชายข้า ข้าจะล้างแค้นให้หมด เดี๋ยวข้าจะทำพิธี ปลดปล่อยดวงวิญญาณของน้องชาย
แล้วมีหัวอะไรอยู่ไม่รู้อยู่ตรงนั้นนะ
ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วกันนะน้องชาย
มีหัวกะโหลกอยู่ทุกคน เป็นหัวกะโหลกอะไรไม่รู้ มันจับอยู่นั่นอะ
น้องชายข้า ข้าสงสารเจ้า
ไม่รู้ว่าใช่หัวน้องชายมันหรือเปล่า ไอเสือไฟอะ แต่คนเนี้ยเสือเมฆชัดเจน ผมจำได้เลย มันเนี่ยได้ทำร้ายผมนะวันนั้นเนี่ย ดีนะที่เพื่อนวัดเนี่ยเข้ามาช่วยผมได้ทัน
จงไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าได้มีห่วงอะไรเลย พี่ชายคนนี้ จะล้างแค้นให้หมด ไม่ให้เหลือซากเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่า ศพน้องชายมันเนี่ยอยู่ไหนนะ เฮ้ยมันกำลังทำพิธี เฮ้ย ใช่หัวน้องชายมันหรือเปล่า มันอาจจะโดนคนหลอกก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่หัวน้องชายมันก็ได้ เพราะลุงสามบอกว่าได้ฝังไว้ ทุกคน
น้องชาย
มันร้องไห้ว่ามันน่าสติหลุดไปแล้วนะ มันน่าจะบ้าไปแล้วหรือเปล่า ลูกน้องมันก็เยอะนะ มันอาจจะให้ลูกน้องมันเนี่ยออกตามล่าพวกผมก็ได้
หมด ไม่ให้เหลือสักคนเลย แก้แค้นให้เอง ไฟ เสือไฟ ชื่อนี้กูจะไม่ลืม
พวกมันมีสองคนนะชื่อเสือไฟกับเสือเมฆทุกคน อยากจะเข้าไปจัดการจริงๆแต่ลุงสามบอกว่า ห้ามไปทำอะไรทั้งนั้น แค่มาจ้องแล้วก็มาแอบดูมันอย่างเดียวพอ เพราะว่าผมแค้นมากเลยนะที่วันนั้นเนี่ย ผมโดนเนี่ยมันซ้อมจนบางตายเลย
น้องชายข้า น้องชาย
อาจจะไม่ใช่หัวน้องมันก็ได้นะ มันกำลังไปฝังทน เป็นหัวกะโหลกอะ เดินไปหลังบ้านละ เดี๋ยวจะแอบไปดูมันกัน ต้องไปให้เงียบที่สุดนะ มันกำลังฝังเลยอยู่ เจอหัวไหมครับนั่นนะที่วางอยู่ เป็นกะโหลกนะ นั่นนะเจอกะโหลกไหมชัดเจนเลย เหมือนว่ามันทำพิธีเพิ่งเสร็จนะ ผมว่าผมต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกลุงสามโดยเร็ว เพราะลุงสามเนี่ยต้องการที่จะจัดการพวกมันเนี่ย ทันทีนะ
ลาก่อนน้องชาย
เนี่ยมันฝังลงไปละ มันฝังลงไปแล้วนะ ถอยก่อน ถอยก่อนนะ แต่ศพเนี่ยไม่รู้ว่ามันเนี่ยเอาไปไว้ที่ไหน
ทำไมลืม ทำไมลืมมัน
เพราะว่ามันเนี่ยต้องฝังศพน้องมันอีกด้วย ฝังแค่หัวเนี่ยน้องมันคงไม่ไปผุดไปเกิดแน่นอน ร่างน้องมันเนี่ยอาจจะต้องเผานะ มันมาแล้วมันมา
ใครมาโวยวายบ้านกูวะ
เฮ้ยเหมือนจะรู้หรือเปล่า
มึงยังไม่กลับอีกเลยกวง เฮ้ย
มันพูดถึงอาจารย์กวง
ยังมาวุ่นวาย
ที่มาช่วยผมวันนั้น
ที่นี่ได้
อาจารย์กวงนะครับที่มาช่วยผมวันนั้นนะกับเพื่อนวัดนะ
แน่จริงก็โผล่ห่วงมาสิวะ กวง
ดีไหมมันพูดว่า
มึงจะใช้คาถาบางตาทำไม
กวงนะ ผมเนี่ยยังไม่ได้บอกทุกคน
เมื่อกี้ไม่ใช่หัวน้องกูหรอก
ลุงสามเนี่ยได้ให้ผมคาถามาคือ
ไอ้หัวลูกเมื่อกี้
บังตานะ
ไม่ใช่ของน้องกู แต่มันเป็นตัวแทน หัวของน้องกูเอง
อ๋อ
กูเลยฝัง เพื่อเป็นพิธี
ไม่ใช่หัวน้องมันนะ
เพื่อให้น้องกูได้หลับสบาย จะได้ไม่ต้องมีห่วง
ผมเนี่ยใช้คาถา
อย่ามาโวยวายแถวบ้านกู แน่จริงก็โผล่หัวออกมา
มึงหาตัวกูไม่เจอหรอก
เห่าทำไมวะ เสียงมึงไม่น่าใช่กวงเลยวะ มึงคือใคร
มันว่ามันจะหาตัวผมอยู่นะ
เสียงมึงไม่ ไม่ใช่กวงแน่นอน
แต่ผมเนี่ยได้อาจารย์สามเนี่ยได้ให้
แน่จริงก็โผล่หัวมาสิวะ
วิชาบังกายผมมา มันหาตัวผมไม่เจอ
กูก็ไม่ได้กลัวหรอก พร้อมทุกตัว ถ้ามึงกล้าชนนะนะ
มึงได้เจอลุงสามแน่ไม่ต้องห่วง
เสียงหมาตัวไหนเห่าวะ
มึงก็หาตัวกูให้เจอดิ
เห่าพร่ำเพรื่อ แน่จริงก็พอห่วงมาสิวะ หมา
มึงอยู่นี่มึงก็อยู่ให้นานๆแล้วกัน
กูจะอยู่นี่และอยู่ตลอดไป ที่นี่ก็คือบ้านกู
เนี่ยต้องบอกลุงสามเลยคือ
แน่จริงถ้ามึงเข้ามาในอาณาเขตบ้านกู
มันจะอยู่นี่ตลอดไป
กูคงไม่ปล่อยมึงไปแน่
ผมจะได้บอกลุงสามถูก
เฮาได้แต่นอกรั้ว ไม่กล้าเข้ามานะเฮาในบ้านกูหรอก
มึงก็หาตัวกูให้เจอดิ
แล้วมึงจะแอบทำไมวะ ฮะ มึงอยู่ไหนวะ
กูไม่ได้แอบ มึงหาตัวกูไม่เจอหรอก
กูจะหาตัวมึงเจอได้ไง แอบอยู่ข้างนอกรั้ว ใช้วิชาพรางตาใส่กู
มันรู้นะว่าผมใช้วิชาพรางตาใส่มันตอนนี้ มึงอยู่ที่นี่ก็อยู่ให้นานๆแล้วกันเดี๋ยวจะได้รู้
กูจะอยู่นี่และอยู่ตลอดไป เองไม่นาน กูคงได้ครองที่นี่หมด
น้องชายมึงตายแล้วมึงจะคลองอะไรอีก
ตายเดี๋ยวคอยไปหาลูกน้องใหม่เพิ่มก็ได้ เมียกูก็ฉุดเอาแถวนี้ก็ได้ กูจะหาชุดชาวบ้านแถวนี้มาทำเมียสักคน
นี่มันชั่วมากเลยมันจะไล่ข่มขืนชาวบ้านไปทั่วนะ
ทำไร่ทำสวนอยู่ด้วยกัน
มึงนี่ชั่วจริงๆ
มึงเพิ่งจะรู้เลย
เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยลุงสามก็ให้กูมาก่อกวนมึงนี่แหละ มึงหาตัวไม่เจอหรอก
ชีวิตพวกมึงสงบสุขเกินไปหรือไงวะ ถึงได้มาก่อกวนกูสนุกดีนะ
แล้ววันนั้นมึงทำอะไรกู กูเกือบตายอะ น้องชายมึงจับกูกดน้ำเกือบตาย ถ้าไม่ได้อาจารย์กวงกูคนตายแล้ว
อ๋อ อ๋อ กูเริ่มจำมึงได้แล้ว ไอ้หมาขี้เลื้อนนี่เอง ที่กูเกือบฆ่ามึงโดยการกดน้ำ จำได้แล้วไอ้หมาขี้เลื้อน
ตอนนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
มึงก็เข้ามาในบ้านกูสิวะ กูจะต้อนรับเป็นอย่างดี
จะเข้าไปทำไมอ่ะ ลุงสามแค่กูมาดูมึงว่ามึงอยู่หรือเปล่า มึงได้ตายแน่
กูก็อยู่ทุกวันนั่นแหละ มึงมาเห่าทำไมวะไอ้หมาขี้เลื้อน
แค่กูรู้ว่ามึงอยู่มึงมึงก็โดนหนักแล้ว อย่าเข้าไปสู้มันเลยดีกว่านะ
เสียงเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนะ
แต่ลุงสามบอกว่าให้มา
แต่กูไม่เห็นตัวมึงเลยวะ
ก่อกวนมันได้นะ แล้วก็มันเนี่ยจะได้แค้นยิ่งกว่าเดิม
เดี๋ยวกูจะหาจับชาวบ้านมาสักคนวะ เอามาเป็นบริวารไว้ลากคอพวกมึง ตอนเข้ามาในอาณาเขตของกู
กูจะเอาหัวน้องมึงอะไปเผาทิ้ง
กูได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของมันแล้ว
มันไม่ไปไหนหรอกน้องอะไอเสือไฟอะ
จะทำอะไรกับมันก็เชิญ
เพิ่ง
แต่กูสัญญาเลยว่า
ทำชั่วเยอะเกิน
กูจะแก้แค้นทุกคนที่ทำลายน้องกู
ข่มขืนเมียชาวบ้านไปทั่วปล้นชาวบ้านไปทั่ว
กูกำลังหาเมียอยู่ ถ้าเจอหญิงสาวสวยๆสักคน คงได้มาทำเมีย
มันจะเอาใครมาทำเมียไม่รู้นะ บอกว่ามันหา ไล่ปล้นชาวบ้านนี่แหละ ลูกน้องมันก็มีเยอะนะ กูว่ามึงตายไปเนี่ยกลุ่มโจรมึงเนี่ยคงจะแตกแยกไปหมดนะ
กูก็ปั่นมาใหม่ได้ว่า
คงจะดีนะ
จิตใจกูก็ยังอยู่ ถึงกูตาย ก็ยังมีจิตจำนงกูอยู่ไว้
วันนั้นเนี่ยมึงกระทืบกูยับเลย
กูจะเอามึงให้ตายนั่นแหละมาขี้เลื่อน
จะทำอะไรกูได้
มึงก็ได้แต่เฮาข้างนอกนั่นแหละ
กูเป็นศิษย์ลุงสามเลยนะมึงจะทำอะไรกู
ศิษย์ไอ้สามหรือศิษย์ใครก็เข้ามาเลย
แน่จริงมึงก็มาดิ
กูไม่กลัว
มันไม่กล้าออกมาเลยนะตอนนี้ สมเพชจริงๆ
กูต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดสิว่า ใครจะโง่ออกไปจากอาณาเขตของตัวเองวะ ฮะ มึงคิดแบบกูไหมล่ะ ไอ้หมาขี้เรื้อน
เออยังไงก็ได้กูอะ ลุงสามให้กูมาก่อกวนมึงกูจะก่อกวนในเต็มที่ให้มึงแค้นยิ่งกว่าเดิม เดี๋ยวมึงก็จะได้ตายละ
มึงก็เฮาได้แค่นอกบ้านนั่นแหละ แน่จริงก็เข้ามาสิวะ
กูจะเข้าไปทำไมอ่ะกูรู้ว่ากูสู้มึงไม่ได้อยู่แล้ว ได้วิชาบางกายของลุงสามมานี่
มึงได้วิชาแค่นี้มึงก็ลอยวิชามาหากูเลยเหรอวะ
มึงมองกูไม่เห็นเลยเหรอ
ฮะ
มึงอยู่ที่นี่ก็อยู่ให้นานแล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปาของไปดู
เดี๋ยวกูใช้วิชาตะปูกระสุน เพียงมั่วแม่งเลย
มันอาจจะ
ไม่โดนก็ช่างหัวแม่งมัน
หาผมไม่เจอนะ กูจะโยนใส่มึงเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงหรอก เฮ้ย หาตัวกูให้เจอดิ
นี่ไงวะ หมาขี้เรื้อน
เอ้ย โดนมันเต็มๆเลยเมื่อกี้ โดนขามันนะ บอกนะมันหาตัวผมไม่เจอ
มึงเจอวิชาตะปูกระสุน ไอ้หมาขี้เรื้อน
หาตัวผมไม่เจอ
ได้แค่ทำแบบนี้แล้ววะ ไม่กล้าเข้ามาในบ้านกู
กูจะเข้าไปเสียเปรียบทำไม เฮ้ย มันจะทำอะไรไม่รู้ น่าเป็นตมปูกระสุนนะ ที่ มันจะ
หมาขี้เรื้อน
มันจิบตมปูกระสุนมาละ มันยังอยู่ที่นี่นะผมเนี่ยต้องบอกลุงสามแน่นอน
กูไม่รู้มันอยู่ตรงไหน กูเพียงมั่วไปแล้วกัน
มันจะปามั่วนะ
อาจจะโดนมึงสัก สักอันสองอันแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุ่งมาเกือบโดนผมเมื่อกี้
มากี่เรือน
หลบก่อนหลบก่อน โอเคนะแค่นี้ผมว่า ก็ได้รู้แล้วว่ามันยังอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะรีบไปบอกลุงสามให้มาจัดการมันโดยเร็ว
ไปแล้วเราว่ายมากี่เรือน
แต่มันยังแค้นนะที่น้องมันเนี่ยโดนลุงสามฆ่าตายแล้วก็
มึงกลัว
ตัดคอไปแบบนั้น
กูก็เป็นของกูหรือไง
เดี๋ยวมึงจะได้เจอดิ
ข้ามมาที่นี่
โอเคไปก่อน รีบออกไปที่นี่ก่อน จริงๆลุงสามก็บอกว่า ให้มา
เอาทำไมอะ
กวนมันให้หนักเลยนะ
เอามา ไอ้มากี่เรือน
มันตะโกนอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้น
ไอ้มากี่เรือนเข้ามา
แต่ผมรู้นะว่าสู้มันไม่ไหวแน่นอนถ้าแบบนี้
เฮ้ย เข้ามาสิวะ อยู่ไหนวะ ฮะ
ขอตัว ออกจากที่นี่ก่อนแล้วกัน
โอ้
ถือว่าผมก็
ยได้แค่นี้
ได้รู้แล้วนะว่ามันอยู่ที่นี่จะได้บอกลุงสามถูก ให้ลุงสามเนี่ยจัดการมัน โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยจะมากับลุงสามจัดการมัน